ครับการฝึก clicker นะครับก็เอา clicker อยู่มือซ้ายแล้วขนมอยู่มือขวานะครับ clicker อยู่ด้านหลังนะครับไว้เวลาให้รางวัลเราค่อยกดนะครับเราจะกดก็ต่อเมื่อหมาทำดีหมาทำถูก มานี่ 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 ไม่ คราวนี้เสียง clicker เมื่อไหร่ข้าวกล้องจะสามารถกินขนมได้ นี่ ไม่ หมอบ นั่ง ไม่ Clicker คือคำสั่งที่เสถียรที่สุดนะครับเป็นการชมเป็นการให้รางวัลที่เสถียรที่สุดเพราะว่าเสียงจะเสมอกันตลอด นี่ข้าวกล้อง นี่ อันนี้คือจะฝึกให้เขาเดินชิดๆนะครับ ก้นแตะพื้นให้รางวัลทันที นี่ มานี่ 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 อันนี้คือคำสั่งซ้อนกัน สามสี่ ครั้งนะฮะแต่ยังไม่ให้รางวัล อันนี้ นี่ สุดท้ายก่อนที่จะเลิกพยายามเล่นเขาให้สนุกสนุกนะฮะสนุกแล้วก็เลิกทันทีเพื่อเขาได้รู้ว่าเกมนี้คือเกมที่สนุก โอเค ไปขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้านนี่ไป ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านลูกขึ้นไหม